สวัสดีครับผมไมโตเน่วันนี้จะมารีวิวของแถมจากแคมปัสการ์ดมาสเตอร์เซอร์วัน part ที่สองนะครับ ใครไม่เคยดูของแถมจากแคมปัสการ์ดมาสเตอร์เซอร์วัน part ที่หนึ่งนั้น กด i มุมขวาบนไปยาวดูได้นะครับผม โอเค เริ่มเลยนะครับผม นี่คือสมุดแฟ้มผมนำการ์ดมาสเตอร์เซอร์วันจากแคมปัสนั้นใส่ในสมุดแฟ้มนี้นะครับผม ซึ่ง part ที่แล้วนั้นผมมีการ์ดทั้งหมด แปดสิบหก แบบแล้วนะครับ ยังขาดอีก สี่ แบบนะครับผม โอเคหมดกับว่าในในตอนนี้ได้กี่แบบแล้วนะครับผม โอเค เริ่มเลยนะครับผม เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเซราวันไอซีฮอปเปอร์นะครับผม เบอร์สี่เบอร์ห้าเซราวันไอซีฮอปเปอร์นะครับ เบอร์หกเซราวันไฟยิงฟอลคอน เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้าเซราวันไฟยิงฟอลคอนนะครับผม เบอร์สิบเซราวันไปที่ชาร์กเบอร์สิบเอ็ดเซราวันเฟมิงไทเกอร์เบอร์สิบสองเซราวันเฟซิ่งแบร์นะครับ เบอร์สิบสามเซราวันชนิคฮอปเปอร์ เบอร์สิบสี่เบอร์สิบห้าเซราวันชนิเอ็กซ์ฮอปเปอร์นะครับ เบอร์สิบหกเซราวันแบทเทิลคัสเซอร์ฮอปเปอร์นะครับผม เบอร์สิบเจ็ดนะครับ มาใหม่ มาสไรเดอร์เซราวันเซโร่ทูนะครับผม เบอร์สิบแปดบัตเตอร์เซอร์วันวิสไลท์ฮอปเปอร์นะครับ เบอร์สิบเก้าเซราวันวิสไลท์ฮอปเปอร์ เบอร์ยี่สิบยี่สิบเอ็ดบัตเตอร์วอลแคนชูติ้งบุ๊กนะครับ เบอร์ยี่สิบสองยี่สิบสาม วอลแคนชูติ้งบุ๊กนะครับ เบอร์ยี่สิบสี่ วอลแคนพัชชิงคองนะครับ เบอร์ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดวอลแคนแอสซาวุกนะครับ เบอร์ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ วอลแคนแรมเพจวอลแคนนะครับผม เบอร์สามเอ็ดสามสองสามสามวอลคิรี่คัชชิจิต้านะครับ เบอร์สามสี่วอลคิรี่คัชชิจิต้านะครับ เบอร์สามห้าวอลคิรี่งันนี่โฮเนก เบอร์สามหกโฮโลบิสติงสกอร์เปียน เบอร์สามเจ็ดสามแปดโฮโลบิสติงสกอร์เปียน เบอร์สามเก้าจินไฟยิงฟอลคอน เบอร์สี่สิบสี่เอ็ดจินไฟยิงฟอลคอน เบอร์สี่สองจินเบอร์นิงฟอลคอน เบอร์สี่สามสี่สี่ จินเบอร์นิงฟอลคอน เบอร์สี่ห้าเทาเซอร์ เบอร์สี่หกเทาเซอร์ เบอร์สี่เจ็ด สี่แปด อิคาสจิ เบอร์สี่เก้า อาร์ควัน เบอร์ห้าสิบห้าเอ็ด อาร์คเซโร่ เบอร์ห้าสอง อาร์คเซโร่ เบอร์ห้าสาม นากิ เบอร์ห้าสี่ ปิโรชามาเกีย เบอร์ห้าห้า โทริโร บาโทมาเกีย เบอร์ห้าหก เอ็กคารุมาเกีย เบอร์ห้าเจ็ด โคนิโอมาเกีย เบอร์ห้าแปด โคนิโอมาเกีย เบอร์ห้าเก้า โอนิโกมาเกีย เบอร์หกสิบ ปิคาริมาเกีย เบอร์หกเอ็ด ไกรุมาเกีย เบอร์หกสอง แมมมอสมาเกีย เบอร์หกสาม โดโดมาเกีย เบอร์หกสี่ โดโดมาเกียไข่ เบอร์หกห้า โดโดมาเกียไข่ เบอร์หกหก โดมาเกียฮินะ เบอร์หกเจ็ด อาร์เซโนมาเกีย เบอร์หกแปด คลาสสิกบับเบิลเรดเดอร์ เบอร์หกเก้า สเปชิ่งเวฟเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดสิบ แอนด์ไบจิ้งไลออนเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดเอ็ด สตอมมิ่งเพนกวินเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดสอง สกาวลิ่งแพนด้าเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดสาม ไฟยิงแจ็คคอเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดสี่ แบทเทิลเรดเดอร์ เบอร์เจ็ดห้า ฮิมาเกีย เออริสเตทโทมาเกีย เบอร์เจ็ดหก ฮิมาเกีย ออลไท เบอร์เจ็ดเจ็ด ฮิมาเกีย คูเลไท เบอร์เจ็ดแปด ไฟยิงฟอลคอน เบอร์เจ็ดเก้า ไปที่ชาร์ก เบอร์แปดสิบ เฟมิงไทเกอร์ เบอร์แปดเอ็ด ฟิชชิ่งแบร์ เบอร์แปดสอง ชาร์ดี้ฮอปเปอร์ เบอร์แปดสาม ชาร์ดี้เอสฮอปเปอร์ เบอร์แปดสี่ เมทัลคาสฮอปเปอร์ เบอร์แปดห้ามาใหม่ เซโร่ทูนะครับผม มีคาเมเดอร์เซโร่วันมาซิฮอปเปอร์กับคาเมเดอร์เซโร่ทูนะครับผม เบอร์แปดหกพัชชิงคอง เบอร์แปดเจ็ดแอสซาวุกนะครับคาเมเดอร์วอลแคนชูติ้งวุกและคาเมเดอร์วอลแคนแอสซาวุกครับผม มาใหม่นะครับผม เบอร์แปดแปดแรมเพจวอลแคน เบอร์แปดเก้าไลนิ่งโฮนิต เบอร์เก้าสิบบูลลิงฟอลคอนนะครับผม ในตอนนี้ผมมา ได้ครบแล้วนะครับผม การ์ดมาสเตอร์วันจากแคมปัสนั้นครบ เก้าสิบแปด แล้วนะครับผมก็ถือว่าได้ครบสักทีนะครับผม เอาพี่การ์ดสีใบนั้นพี่หาจากไหนนะครับผม พี่มาซื้อมาจาก Shopee นะครับผม ลองไปหาดูนะครับผม ราคาประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับผม ใบละ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับผมแล้วแต่ร้านนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จบคลิปครับสำหรับการรีวิวของแถมจากแคมปัสการ์ดมาสเตอร์เซอร์วัน Part ที่ สอง End นะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับถ้ามีผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ